คุณรู้ไหมคะว่าคนรวยกับคนจนมีความแตกต่างกันยังไง เขาแตกต่างกันที่ความคิดค่ะ และถ้าเราเองอยากจะเป็นคนรวย เราเองก็ต้องฝึกที่จะปรับใช้วิธีคิดแบบคนรวย ครูเก๋มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยได้อ่านแล้ว เพราะว่ามันเป็นหนังสือยอดฮิตแล้วก็โด่งดังมากๆ ถ้าพูดถึงเรื่องใครอยากรวยอยากจนหรือเรื่องการลงทุนเรื่องการเงิน ทุกคนจะไม่พลาดหนังสือเล่มนี้ค่ะ นั่นก็คือหนังสือที่มีชื่อว่าพ่อรวยสอนลูกของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิ ซึ่งเขาจะสอน mindset เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเอาไว้เป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแบบคนร่ำรวย คุณก็ต้องมี mindset แบบคนรวย ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องห้ามทำ ห้ามคิด ห้ามใช้ชีวิตแบบ mindset คนจนเป็นอันขาด ทีนี้เราลองมาดูค่ะว่าระหว่างพ่อรวยกับพ่อจนเขามีแนวคิดที่แตกต่างกันยังไง ในหนังสือนะคะ โรเบิร์ตคิโยซากิเขาได้เปรียบเทียบเอาไว้ ว่าจริงๆแล้วเขามีพ่ออยู่สองคน พ่อที่มีแนวคิดแบบพ่อจน เป็นพ่อจริงๆของคุณโรเบิร์ตค่ะ ส่วนพ่อที่มีแนวคิดแบบพ่อรวย เป็นพ่อของเพื่อนสนิท ซึ่งเพื่อนสนิท ซึ่งพ่อของเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยค่ะ ได้เริ่มต้นด้วยการมีเงินเพียงน้อยนิด แต่ในที่สุดกลับกลายเป็นคนหนึ่งที่รวยมากๆ โดยการที่เขามีโอกาสได้คลุกคลีกับพ่อทั้งสองท่าน เขาก็เลยจับประเด็นที่จะทำให้ความคิดของพ่อทั้งสองคนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ทำไมอีกคนนึงรวยอีกคนนึงจน เรามาฟังไปทีละข้อพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อแรกก็คือว่าเวลาที่เจอสิ่งของอะไรบางอย่างที่อยากจะได้ ถ้าเขาอยู่กับพ่อจน พ่อจนก็จะบอกกับเขาว่า ฉันซื้อมันไม่ได้หรอก เพราะว่าก้มมองดูเงินในกระเป๋าของตัวเองมีไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ ในขณะที่ถ้าตอนที่เขาอยู่กับพ่อรวย พ่อรวยจะพูดออกมาว่า ฉันจะซื้อมันได้ยังไง แค่สองประโยคนี้มันก็เห็นได้ถึงความแตกต่างระหว่าง mindset คนรวยกับคนจนแล้วนะคะ ประโยคของพ่อจนมันเป็นเพียงประโยคบอกเล่าแต่มันชวนให้ท้อแท้เหลือเกิน ว่ายังไงก็ซื้อมันไม่ได้ ในขณะที่ประโยคของพ่อรวย มันจะทำให้เราหาวิธีในการที่จะซื้อมันจนได้ ว่าเราจะสามารถหาเงินจากไหน หรือเราจะสามารถซื้อมันได้ยังไง เพราะฉะนั้นคำพูดทั้งสองอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงแนวคิดในสมองของเราค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคิดว่าเราอยากจะได้และเราหาวิธี สมองของเรามักจะปรับแผนงานและก็หาวิธีการให้มันทำจนได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น mindset ข้อนี้คุณจะต้องเปลี่ยนเลยนะคะ คุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ไม่บอกว่าคุณซื้อมันไม่ได้ แต่คุณต้องบอกว่าคุณจะหาวิธีซื้อของสิ่งนั้นมายังไง ข้อที่สองค่ะ พ่อจนมักจะบอกว่าฉันทำงานเพื่อเงิน แต่พ่อรวยบอกว่าเงินทำงานให้ฉัน ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนธรรมดาอย่างหนึ่งก็คือ วิธีการที่พวกเขาได้รับเงินมา คนธรรมดาส่วนใหญ่จะเอาเวลาไปแลกเงิน เช่นถ้าวันหนึ่งใครที่ทำงานประจำอาจจะทำงานสักแปดชั่วโมง ก็ได้ค่าจ้างตามจำนวนชั่วโมง หรือบางคนอาจจะคิดว่าวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมมุติได้ชั่วโมงละพัน คุณทำเต็มที่ คุณก็ได้แค่ สองหมื่นสี่พัน ค่ะ เพราะคุณขยายเวลาให้มันเกินนั้นไม่ได้ แต่ให้ตายเถอะ ใครจะมาจ้างคุณชั่วโมงละพัน และให้คุณทำตลอดทั้งวันทั้งคืนล่ะคะ คุณเองก็ต้องพักผ่อนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพ่อจนจะทำงานก็ต่อเมื่อทำงานแลกเงิน แต่พ่อรวยเขาจะให้เงินของเขาไปทำงานค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นความคิดที่แตกต่างกัน ความคิดที่สาม พ่อจนจะบอกว่าเรื่องเงินทองอย่าไปเสี่ยง ส่วนพ่อรวยจะบอกว่าจงเรียนรู้วิธีการบริหารความเสี่ยง มีหลายคนที่กลัวความเสี่ยงก็จะเก็บเงินไว้กับตัว เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าความเสี่ยงมันสามารถบริหารจัดการได้ คนรวยส่วนใหญ่นะคะ เขาจะลงเล่นเกมการเงินเพื่อที่จะเอาชนะ ซึ่งพวกเขาจะต้องกล้าแล้วก็มีความเสี่ยงในระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็จะศึกษาความเสี่ยง เราจะไม่เสี่ยงในเรื่องที่เราไม่มีความรู้ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่ถูกโกงส่วนมากก็คือไม่ได้ศึกษาเรื่องนั้นเพียงพอ ถูกมิจฉาชีพหลอกก็เพราะว่าบางคนมีความโลภ เราไม่มีความรู้มันก็ไม่แปลกที่เราจะโดนโกง ดังนั้นนะคะ หากอยากจะได้ประสบการณ์และความรู้ที่มากขึ้น มันก็ต้องลองดูก่อน การลองผิดลองถูก การเรียนรู้ การล้มเหลว มันจะช่วยให้เราแข็งแกร่ง แล้วก็ทำให้เราเข้าใจ แล้วก็กล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้นค่ะ ต่อไปพ่อจนก็จะบอกว่า บ้านของฉันคือสินทรัพย์ ในขณะที่พ่อรวยบอกว่า บ้านของฉันมันคือหนี้สิน หลายคนยังไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างสินทรัพย์และหนี้สิน อธิบายง่ายๆก็คือ สมมุติเราตกงาน สินทรัพย์ก็คือสิ่งที่ยังทำให้เราได้เงินอยู่ ส่วนหนี้สินจะดึงดึงเงินออกจากเราไปค่ะ ในกรณีของบ้านซึ่งยกตัวอย่างข้างต้น ก็จะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูง แต่กลับไม่ค่อยเพิ่มพูนเมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่ แถมเราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้บ้านเรื่อยๆด้วย มันก็เลยทำให้บ้านกลายเป็นหนี้สินในความคิดของคนรวยค่ะ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณซื้อบ้านไม่ได้นะคะ คุณก็ยังมีบ้านของคุณได้ แต่คุณจะต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่สินทรัพย์ แต่มันเป็นหนี้สินต่างหาก และข้อต่อไป ความคิดของพ่อรวยจะบอกว่า เรียนให้หนักเข้าไว้ เราจะได้มีความสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการ ในขณะที่พ่อจนบอกว่า เรียนให้หนักเข้าไว้ จะได้เข้าทำงานในบริษัทดีๆ คนรวยคิดการใหญ่ด้วยการจะเป็นเจ้าของค่ะ ในขณะที่คนจนก็จะปลูกฝังความคิดว่าเรียนเพื่อจะไปเป็นลูกจ้าง แค่นี้ก็เกิดความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนแล้ว และข้อต่อไปนะคะ พ่อจนบอกว่า ฉันไม่มีวันรวยหรอก ในขณะที่พ่อรวยตอกย้ำกับตัวเองเสมอว่า ฉันเป็นคนรวย คุณรู้ไหมคะว่าพ่อรวยของโรเบิร์ตคิโยซากิ เขาเคยเจอภาวะล้มละลาย เขาก็ยังเรียกตัวเองว่าเป็นคนรวย เพราะเขามี mindset ที่บอกว่าความแตกต่างระหว่างการล้มละลายกับความจนมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ การล้มละลายมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แค่ชั่วคราว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จน นั่นมันคือสิ่งที่จะเป็นไปตลอด และก็ข้อต่อไปนะคะ พ่อจนบอกว่าฉันไม่สนใจเรื่องเงินหรอก ในขณะที่พ่อรวยบอกว่าเงินคืออำนาจ พวกเราส่วนใหญ่จะถูกสอนให้เรียนดีๆ หาเงินดีๆ และให้ใช้ชีวิตอยู่แบบที่พออยู่พอกิน ไม่ให้เราโลภมาก อย่าทำอะไรเกินตัวนะลูก ใช้ชีวิตอยู่ให้มันพอเพียง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะปิดกั้นศักยภาพของเราที่อาจจะเติบโตไปได้มากกว่านั้น แต่ในทางตรงกันข้าม คนรวยเขาคิดเรื่องของเงินเป็นขั้นเป็นตอน เขามองว่าเงินเป็นเครื่องมือที่เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เขามีอำนาจ ในการที่จะสร้างโอกาสให้กับผู้อื่น พูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินมากกว่า คุณจะสามารถสร้างประโยชน์ได้มากกว่า สร้างความสุขให้กับตัวเองก็ได้ ซื้อสิ่งที่ต้องการก็ได้ บริจาคช่วยเหลือคนยากจนก็ได้ สร้างมูลนิธิก็ได้ ช่วยใครก็ได้ที่คุณอยากจะทำ จำไว้ว่าเงินมันไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีหรือคนไม่ดี เงินมันแค่ขยายสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วต่างหากล่ะคะ ดังนั้นนี่ก็เป็นข้อคิดของพ่อรวยและพ่อจนจากหนังสือของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิ ลองดูว่าคุณเอาข้อไหนไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้บ้าง วันนี้ก็มีมาฝากเท่านี้นะคะ ถ้าบังเอิญว่าความคิดของคุณมีบางข้อที่เป็นแบบพ่อจน คุณก็ลองปรับเปลี่ยนแนวคิดหรือว่าความคิดของคุณใหม่ มันอาจจะทำให้คุณเจอแนวทางดีๆในการใช้ชีวิต และคุณเองจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้คนหนึ่งค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ